พี่ชื่อวรากร ภาริโพนะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันก็ประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ ความพร้อมในวันนี้ก็ ในช่วงระยะเวลา 2-3 วันเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยของพี่เองเนี่ยก็ได้มีการซ้อมในเรื่องของตัวการเดินรับให้เข้าจังหวะ รวมถึงการรับ กับทางองคมนตรีเนี่ยให้อย่างถูกต้อง ซึ่งก็มีการเตรียมความพร้อมรวมถึงการซ้อมมาจากที่บ้านอีกด้วย 4 ปีให้อะไรบ้าง จริงๆเนี่ย4 ปีเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการปรับทัศนคติความคิดต่างๆ การเข้าสังคม รวมถึงความกล้าแสดงออก ซึ่งปกติแล้วจริงๆพี่เองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเลย แต่พออยู่ในสังคมที่มันใหญ่ขึ้น อะไรที่มันต้องเป็นส่วนรวมมากขึ้น มันเหมือนเป็นการปลูกฝังตัวพี่ให้มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นด้วย ตลอดการเรียนมาความประทับใจ แทบจะตลอดเวลา 4 ปีเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนฝูง ผู้คนใหม่ๆ อาจารย์ หรือว่าจะเป็นรุ่นน้อง งานรับน้องต่างๆ เรียนเสร็จไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ หรืออะไรต่างๆ กับคุณครูอาจารย์ ทุกอย่างมันสวยงาม แล้วก็มีความสุขในทุกๆ ช่วงเวลาตลอดเวลา 4 ปีมาเลย ต่อมหาวิทยาลัยเนี่ย ตรงเนี้ยคือให้โอกาสแล้วก็ ให้อะไรที่เรียนรู้กับพี่เยอะมาก จากที่พี่เป็นคนที่ไม่เคยกล้าแสดงออก มหาวิทยาลัยปลูกฝังพร่ำสอนให้กล้าแสดงออก มีน้ำใจรวมถึงช่วยเหลือเกี่ยวกับบุคคลที่ด้อยกว่า ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะเยอะมากมายในการที่จะอธิบายตรงนี้ เพราะว่ามหาลัยคือแบบให้สิ่งที่ดีกับบัณฑิตแล้วก็ตัวพี่มากเลย
มาจากมหาวิทยาลัย ราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ สาขารัตนภาษาศาสตร์ครับบรรยากาศ ก็ อากาศดีนะครับวันนี้ขณะที่ลูกสาวกำลังศึกษาอยู่มันได้เกิดโรคโควิดนะครับ ก็เลยการศึกษาก็ต้องเรียนอยู่ที่บ้าน ด้วยตัวเองผ่านการวิดีโอคอลแต่ ลูกสาวก็ทำได้ดีครับความภาคภูมิใจของผมในตัวของบุตรสาวก็คือ บุตรสาว เรียนจบตามกำหนดระยะเวลาที่ ในที่มหาลัยกำหนดนะครับและมีเกรดเฉลี่ยที่ออกมาน่าพอใจ
บรรยากาศร่มรื่นอบอุ่นดีมาก